สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปความรู้อะไรต่างๆนะครับ มีแต่อัปเดตเรื่องของ Lucky Member Bonus นะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีเวลานะครับที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านทางช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำ Affiliate นะครับหนึ่งในรูปแบบของการทำรายได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Affiliate Marketing กันมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาขยายความหรือ ท่านที่อยากจะฟังในสไตล์ของผมนะครับ ก็มาฟังกันได้นะครับ Affiliate Marketing นี่ก็เปรียบเสมือนกับในส่วนของการเป็นนายหน้านะครับ เป็นคนกลาง เป็นคนที่คอย ประชาสัมพันธ์สินค้านะครับ หรือว่า Product อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างเช่นเราซื้อรถหรือว่าไปแนะนำนะครับคนมาซื้อรถอย่างเงี้ยซื้อหรือว่าการขายที่นะครับเราไปบอกขายเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์โน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ยุคนี้ข้อดีคือมันเป็นเรื่องของดิจิตอลมันมีเรื่องของ Affiliate Marketing นะครับในรูปแบบ นายหน้าแบบดิจิตอลนะครับข้อดีคือข้อดีที่แตกต่างจากระบบเดิมคืออะไรครับคืออย่างเช่นถ้าเราขายรถนะครับขายรถเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมฮะ ก็จบไปนะครับ1คันต่อ1ออเดอร์นะครับหรือว่าขายที่ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับคือด้วยความที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับมัน เพิ่มความสะดวกสบายตรงที่ว่าเราสามารถที่จะนำสินค้าในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับหรือบริการต่างๆเนี่ยไปโพสต์นะครับแล้วมีลูกค้านะครับมาคลิกลิงก์นะครับหรือว่าสนใจสินค้าของเรานะครับคลิกลิงก์แล้วก็ มีลูกค้านะครับ ไปซื้อหรือว่าสั่งใช้บริการนั้นๆนะครับนี่แหละเราก็จะได้ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าคอมมิชชั่นเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าข้อดีที่มันสะดวกก็คือว่าลิงก์นั้นเราอาจจะโพสต์ไว้ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทิ้งไว้ตั้งนานแล้วแต่มันก็มีผลอยู่ตลอดโดยที่เราไม่ต้องไปอาจจะไม่ต้องไปโพสต์ซ้ำๆนะครับไม่ใช่แบบรอบนี้อยากได้ตังค์ก็ไปโพสต์อันนี้ไม่ต้องครับเราสามารถ โพสต์ทิ้งไว้นะครับแล้วถ้ามีคนค้นหาเจอนะครับเขาก็จะเข้ามาในส่วนของการกดสั่งนะครับกดเข้าไปดูก่อนแล้วก็กดสั่ง นะครับมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของ passive ที่เราปลูกไว้นะครับ passive income ที่เราปลูกไว้ เมื่อมีคนมาคลิกแล้วต้องซื้อนะครับต้องซื้อด้วยนะไม่ใช่เขาคลิกเฉยๆนะครับ แต่การคลิกเฉยๆก็ทำให้เราได้ข้อมูลครับมันจะเก็บข้อมูลอย่างในแพลตฟอร์มหลายๆตัวอย่างเช่นที่เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้ ที่เขาจะมีโปรแกรม Affiliate นะครับมันก็จะมีการ เก็บข้อมูลว่ามีคนคลิกลิงก์ของคุณเนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วการ ซื้อกี่ครั้งอย่างเงี้ยนะครับคนอาจจะคลิกเป็นพันแต่ซื้อ1ออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับแค่1รายการก็เป็นไปได้แต่เราก็จะได้มาดูครับว่าเอ้ยการที่มีคนคลิกเยอะๆแสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์มันมีความน่าสนใจมากกว่าเราโพสต์ลิงก์เราอาจจะมีแคปชั่นหรือข้อความนะครับลงไป ในการโพสต์ครั้งนั้นนะครับหรือ ในกลุ่มบางกลุ่มนะครับที่เขาต้องการหาสินค้า นะครับเราก็ สร้างลิงก์ AFFILIATE ขึ้นมานะครับคือเอาสินค้าตัวนั้นมานะครับลิงก์ตัวนั้นก็จะผูกกับบัญชีของเรานะครับผูกกับบัญชีของเรา เมื่อเราไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมครับตอบคอมเมนต์ปั๊บมีคนสั่งซื้อ นะครับ ก็จะได้รับคอมมิชชั่นบางรูปแบบนะครับก็จะเป็นแบบสมมติว่า เรา ขายอะไรโทรศัพท์มือถือนะครับขายโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เรียกว่าแชร์โทรศัพท์มือถือลงไปคนก็เข้ามาตามลิงก์นั้นนะครับแต่บังเอิญเขาไม่เอาแล้วนะครับดูแพงไปอะไรก็ว่าไปนะแต่เขาเปลี่ยนไปซื้ออย่างเช่น power bank ในร้านเดิมนะครับในร้านเดิม นะครับในร้านเดิมคุณก็อาจจะได้ รับเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นตรงนั้นเช่นเดียวกันไม่จำเป็นว่าคุณต้องแชร์สินค้าตัวนั้นแล้วเขาไปซื้ออย่างอื่นแล้วคุณจะเสียสิทธิ์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แพลตฟอร์มนะครับแล้วแต่แพลตฟอร์มว่าเขาจะตั้งเงื่อนไขไว้ยังไงนะครับก็จะมีข้อดีแบบนี้นั่นแปลว่าเราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่เราเรียนรู้จากคลิปนะครับซึ่งผมจะทำคลิปเพิ่มเติมไปให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าช่องของเราเป็นช่อง แนะนำวิธีการสร้างรายได้นะครับโดยเฉพาะการที่ไม่ต้องลงทุนใดๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างเงินจากอากาศรายได้จากอากาศนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมทำซึ่ง อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อผมจะเซ็นเซนเซอร์ชื่อไว้นะครับแต่ว่า ในแพลตฟอร์มเขาน่ะจะไม่มี จะมี อะไรนะเขาเรียกว่าคล้ายๆค่าคอมมิชชั่นออเดอร์ต่างๆเยอะมากวันหนึ่งก็เป็น อาจจะเป็น100รายการแต่บางทีก็อาจจะเป็นรายการละ25สตางค์1สตางค์หรือ 0.01 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากแล้วในระบบเขาไม่มีการบันทึกว่าคุณได้รับคอมมิชชั่นเดือนละเท่าไหร่ นะครับวันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ไม่มีนะครับซึ่งผมก็ทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ 4-5 ปีแล้วก็ เพิ่งจะมา บันทึกเองนะครับบันทึกเองเป็นรายวันก่อนนอนก็จะบันทึกว่าก่อนนอนวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็มาบันทึกเมื่อเดือนเริ่มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวนะฮะ ใช่โอ้ไม่ใช่สินี่ฮะมกราคม โอเคนะครับก็มาดูนะครับ อันนี้จะให้ดูตั้งแต่ มกราคมนะครับผมเชื่อมเน็ตแล้ว มกราคมนะครับก็ มีอย่างเช่นนะฮะ วันละ80บางวันก็โดดมาที่200บาทนะครับบางวันก็300 400นะครับ อันนี้คือสะสมเนาะอันนี้เป็นช่องสะสมนะครับส่วนต่างก็จะอยู่ตรงนี้ครับที่เราได้130 80 100กว่านะครับ อย่างเงี้ยบางวันก็300นะครับไล่มาอย่างนี้ อย่างแค่เดือน มกราคมนะครับผมก็ได้ไปที่ 2,800 บาทนะครับอันนี้ฟรีๆนะครับแบบฟรีๆ โอเคเดี๋ยวมาดูของเดือนอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แยกเดือนเนาะก็เป็นกุมภา มีนานะครับแล้วก็เมษา นะครับสีแดงๆตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ผมถอนออกไปนะครับ อันนี้50 บาททำไมต้องถอนนะเพราะว่าผมมือลั่นนะครับมือลั่น ทำธุรกรรมบางอย่างผิดนะครับก็ ลบไป50 บาทนะครับอันนี้ก็ลบไป900ก็คือ 1,000 ครับผมใช้เงินที่มีอยู่ในบัญชี Account ตัวนั้นนะครับ อันนี้ช่องนี้ก็เป็นรายรับของแต่ละวันนะครับที่ผมบันทึกไว้นะครับก็ เนี่ย30นี่เห็นไหม50 สตางค์1 บาทแต่มันเกิดเรื่อยๆเกิดเรื่อยๆบางวันก็เนี่ย100 กว่าบาท160 140 390เนี่ยวันนี้โดดมาเกือบพันนะครับเกือบพัน นะครับเอาที่ลบตรงนี้ไปนะอันนี้ตีว่าเป็น 1,000 แล้วกัน 1,000 ตรงนี้ตีเป็น 2,000 นะครับแล้วก็จนมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็ 1,600 นะครับ ก็รวมเป็น 3,000 4,000 4,600 ครับจาก ในช่วง กุมภามีนาเมษานี้นะครับ3 เดือนนี้นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือประโยชน์ของ Affiliate Marketing ที่ผมทำมานานแค่แพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวนะครับที่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยก็ 4-5 ปีแล้ว 4-5 ปีนั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราก็จะมี passive income เล็กๆนะครับไม่ถึงขั้นกับ รวยนะครับแต่ว่าเดือนหนึ่งมันอาจจะได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับนี่ก็คือไม่ต้องลงทุนใดๆนะครับเราก็ไม่ต้อง เสียเงินไม่ต้องเสียแรงเสียสมองแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะหา passive income แบบอื่นนะครับ มีหลายช่องทางใช่ไหมครับก็ เราก็จะคอยมาติดตามกันเนาะว่าเราจะมี รูปแบบ Affiliate Marketing แบบไหนกันบ้างซึ่ง เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปในการแนะนำวิธีการทำ Affiliate Marketing กับ Shopee นะครับ Shopee นะครับว่าเขาทำกันยังไงซึ่งมันก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับแล้วเราก็เอาไป สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปวางตามกลุ่มหรือว่าตามโซเชียลต่างๆหรือทำช่องรีวิวสินค้าแล้วก็แนบลิงก์ไปเราไม่ต้องมีสินค้าเอง นะครับแต่ถ้าเราบริโภคสินค้านั้นอยู่แล้วนะครับเราก็เอามารีวิวนะครับเดี๋ยวจะเห็นตัวอย่างเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมทำช่องเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับซึ่งจะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้แต่ว่าเรื่อง Affiliate มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนเนาะก็เดี๋ยวจะทำลงช่องนี้แหละนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่มาแนะนำและทำความเข้าใจกับความเป็น Affiliate Marketing นะครับ ข้อดีของยุคสมัยใหม่ก็คือ มันง่ายนะครับง่ายไม่ต้องไปพบปะใครขอแค่เราไปอยู่ในโซเชียลนะครับแล้วก็ ในกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าบริการซึ่งมันมีเยอะมากนะครับถ้าเราเห็นเขาต้องการหาสินค้าประเภทใดแล้วก็แนบลิงก์นะครับส่วนเขาจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเราใช้โทรศัพท์มือถือในพื้นที่เท่าฝ่ามือเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับเราอาจจะมีออเดอร์ซึ่งทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับว่า อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับที่อยู่ในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น ไม่พูดสิเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดระบบ AI เซนเซอร์คำพูดอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับก็ เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับเขามียอดขายมีอะไรต่างๆนะครับก็จากออนไลน์กันทั้งนั้น เนาะก็ลองปรับตัวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับเล็กๆน้อยๆ เดือนนึงอาจจะได้100 200 300เผลอๆมันได้เป็นพันเหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยตลอด4ปี5ปีได้หลายหมื่นเลยนะได้หลายหมื่นจ่ายภาษีถูกต้องนะครับ โอเคเนาะก็ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วอย่าลืมเนาะก็ Freedom นะครับ Freedom เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของแพลตฟอร์มเรา นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆนะครับสวัสดีครับ